อะทีนี้เรื่องของสายบุญกันบ้างดีกว่าค่ะก็ต้องทางนี้เลยเพราะว่ารายการของเราคือพลาดไม่ได้จะพาคุณผู้ชมหลายคนอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะกับวัดนุ่มการนนนะคะเพราะว่าที่นั่นเนี่ยมีประวัติของหลวงพ่อที่โด่งดังมากเลยนะคะอย่างหลวงพ่อหายตามพี่เค้มไปเลยค่ะแ,ะแล้วผมก็เดินทางมาถึงวัดนุ่มการนนวัดที่โด่งดังมากในจังหวัดสมุทรสาครและเดี๋ยวนี้ผมนันกับ พระอาจารย์ไว้จะพูดคุดยถึงเรื่องราวของประวัติหลวงพ่อหายที่มีชื่อเสียงมากๆในจังหวัดสมุทรสาครอยากรู้ใช่ไหมละ่ะว่าประวัติเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูดีกว่าวัาวยรุ่นเข้าวัดจะเป็นยังไงอาจารย์ทำไมหลวงพ่อหายถึงมีชื่อเสียงโด่งดังทำไมใครๆก็รู้จกักหลวงพ่อหายบอกว่ามาจังหวัดสมุทรสาครปุ๊บเนี่ย บอกเลยว่าต้องมาวัดร่วมกระโดนม,มานมัสกรารหลวงพ่อหายครับพระอาจารย์มีสองคนผวเมียก็เป็นลูกศิษย์กันนั่นแหละสนิทกันเป็นพี่ชายนักร้องดังนะอยู่ที่สุพรรณตอนนั้นเขากาลังจะสร้างบ้านเขาก็เลยบอกว่าอาจารย์เขาได้พระองค์นี้มาเขาฝากอาจารย์ไว้ก่อนพออยู่ได้สักเดือนหนึ่งแฟนเขาก็โทรมาว่าอาจารย์คือแฟนเขาอ่ะอห่วยเขาห้องไอซีเตรียมจะผ่าตัด หมอบอกว่าเป็นริมเลือดอุดตันก็นึกไปนึกมาถ้าถวายพระให้กับพระศาสนาเนี่ยมันก็น่าจะเป็นอน,นิสงส์ทางหนึ่งก็อบอกกับเขาว่าบอกให้แฟนเนี่ยถวายพระองค์เนี่ยเป็นของพระศาสนาเพื่ออน,นิสงค์บุญนั้น,น่จะได้เกิดขึ้นกับเราแฟนก็ไปกระซิบข้างหูยังมีสติอยู่ครับก็บอกว่าอาจาย์ก็บอกอย่างนี้อย่างนี้แฟนเขา ยากหน้าโอเคคุยพระอาจารย์ผมคนรู้กันแล้วเสร็จเรียบร้อยเขาก็โทรมาบอกว่าพี่เขาโอเคแล้วครับผมบอกว่านโมทนาให้บุญกุศลน,นั้นนๆช่วยนำให้ปลอดกราษอะไรแล้วก็พูดเรื่อยไปอะ่ะครับผมแ,แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเช้าเขาออกจากโรงพยาบาลเขาขับรถจับสัมภาระแล้วก็มาถวายเทียเป็นทางการอาจามาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะในฐานะที่ โยมเนี่ยหายจากป่วยไขย้ขอตั้งชื่อพระองค์นี้ให้เป็นนิมิตหมายอตอนแรกคือย,ยังไม่มีย,มมยังไม่มีชื่อด<า>ังนัเลยตั้งชื่อว่าหลวงพ่อหายคนรู้จักมากขึ้นก็ตอนอาจารย์รักเวขานิเทศมาวัดก็เลยถามอาจารย์ทําไมชื่อหลวงพ่อหายก็เลยเล่าให้เขาฟังนั่นแหละอาจารย์รักก็ลงยูทูบตั้งแต่นั้นแหละคนก็เข้ามา ชนะอันนี้มันเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งสำหรับญาติโยมที่ไม่มีทางเลือกหรือไม่มีที่พึ่งไม่สามารถที่จะพึ่งอะไรได้แล้วอย่างน้อยก็ให้มีกำลังใจเชื่อกันว่าถ้าเกิดว่าสมุิเรานำน้ำมนต์เนี่ยกลับไปดื่มกลับไปชำระร่าง,างกายเนี่ยจะปลอดภยัยจะไม่มีโครคภัยไข้เจ็บแต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลน,นะครับใครที่มาที่นี่ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วยแล้วกันนะครับ